เมื่อกี้แม่ถามหนูว่า ทำไม ลอกต้อเนื้อแล้วมันกลับมาเป็นไวขึ้นถูกต้องไหมคะเท่าเดิมเลยใช่ไหม ค่ะ ลักษณะนี้นะคะแม่ลอกต้อเนื้อแล้วพอแม่ลอกแล้วปุ๊บแม่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมการที่แม่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแม่ก็จะกลับกลายเป็นต้อเนื้อเร็วขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นน่ะขอถามก่อนพอแม่ลอกปุ๊บแม่ใส่แว่นตาไหม
ใส่อยู่แค่ประมาณสองเดือน
ใส่แค่สองเดือนแต่ต้อเนื้อมันเกิดจากการโดนแดดโดนลมโดนฝุ่นเนื้อมันก็ลามขึ้นลามขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ลักษณะนี้เกิดจากพฤติกรรมการดูแลตนเอง คำตอบก็คือว่าคนที่ลอกต้อเนื้อแล้วไม่สวมแว่นตาป้องกันแดดลมฝุ่นจะกลับมาเป็นเร็วกว่าเดิม พอจะเข้าใจไหมคะอ่าดังนั้นแม่ต้องใส่แว่นตาป้องกันแดดลมฝุ่นและถ้าเกิดเคืองตาคันตาแสบตาก็ใส่แว่นตาแล้วก็หยอดยาเป็นน้ำตาเทียมก็ได้หรือว่ายาต้อเนื้อโดยตรงก็ได้ นะคะโอเคไหมพอจะเข้าใจยังว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นไว เกิดขึ้นไวกว่าตอนที่เป็นอีกเนาะใช่ไหมคะ